ครับวันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคในการแกะเครื่อง Samsung Tab S หก Lite นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ น้อย คนที่จะได้แกะกันนะครับ แต่ใครแกะก็จะคือจะมาบอกกันว่าให้ระวังตรงไหนนะครับ ตัวเนี้ยส่วนตัวเนี้ยคือเป็นกาวรอบขอบจอนะเนี่ยมันเป็นกาวขอบจอเราต้องไปวางบนเครื่องทำความร้อนนะครับ พอวางเครื่องทำความร้อนเสร็จกาวนี้จะเริ่มละลายแล้วก็ใช้ เป็นวัสดุจะเป็น ไพ่เซาะนะครับเซาะซึ่งก็ให้เซาะตามขอบนะครับนี่นี่ แล้วก็จะบอกตำแหน่งให้ระวังนะครับเวลาเราเซาะออกนะครับ นี่นะครับเปิดมานี้เปิดมานี้ พอเซาะเสร็จแล้วก็แกะ จะมีกาวเห็นไหมกาวแล้วก็จะมีแพรที่เราต้องระวังอยู่นะครับนี่เส้นนี้หนึ่งเส้นแล้วก็ตรงนี้เป็นแพรที่เชื่อมกับจอนะครับ เวลาเปิดเนี่ยครับมันไม่สามารถเปิดอย่างนี้ได้นะครับที่จริงอะตามหลักคือต้อง ต้องเปิด เดี๋ยวให้ดูนะครับตามหลักคือต้องเปิดจอเนี่ยเดี๋ยวผมเอากาวก่อน ตามหลักก็เปิดเปิดจออย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ถอดแพรออก ถอดแพรนี้ออกแต่ซึ่งผมไม่อยากจะแทงบริเวณนี้ไม่อยากแทงเลยเข้ามาโดนแพรตรงนี้ก็จะทำให้จอไม่ขึ้นนะครับ ผมก็เลยเปิดเกือบหมดแล้ว เอียงหน่อยนึงแล้วก็มาถอดแพรเส้นนี้ออกก่อนนะครับแล้วเรามาเปิดออกอย่างนี้นะครับก็จะ save แพรเส้นนี้ได้นะครับ ให้ระวังแพรเส้นนี้แล้วกันครับเวลาลูดลูดเพลินเกินแล้วมันแฉลบตรงนี้นะครับ ครับแกะนี้ได้เสร็จแล้วก็แกะน็อต บนนี้หมดเลยแล้วก็ เปิดดูบอร์ดดูอะไรเงี้ยแล้วก็ซ่อมบอร์ดเปลี่ยนแบตอะไรเงี้ยนะครับก็ ให้ save ระวังระวังหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจอราคามูลค่ามันแพงนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ในการแกะนะครับ